สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส
ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ทางค่าย Yamaha ได้มีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ออกมาอย่างมากมาย และล่าสุดก็เป็นคิวของ เอ็กซ์ เอส อาร์ เจ็ดร้อย สองพันยี่สิบสอง ที่มาพร้อมกับการปรับโฉมและรายละเอียดตัวรถกันใหม่ เพื่อเตรียมรับมือกับคู่แข่งอย่าง Kawasaki แซด หกห้าศูนย์ อาร์ เอส ที่เปิดตัวกันไปก่อนหน้านี้ ทางด้านงานดีไซน์ของ Yamaha XSR เจ็ดร้อย สองพันยี่สิบสอง นั้นยังคงมาในแนวคิดของรถในแนวย้อนยุคครับ ผสมผสานกับความทันสมัยในบางจุด มีดีไซน์ไฟหน้าและไฟท้ายทรงกลม ถังน้ำมันทรงหยดน้ำ เบาะนั่งแบบหนาตอนเดียวนะครับ ซึ่งมีโครงสร้างพื้นฐานของตัวรถร่วมกับรุ่นอย่าง เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด นั่นเอง ทางด้านสเปคเครื่องยนต์นั้นจะมาในพิกัด หกร้อยเก้าสิบ ซีซี แบบ สอง สูบ ซี พี ทู ที่มีข้อเหวี่ยง สองร้อยเจ็ดสิบ องศา มีเอกลักษณ์ในการจุดระเบิดแบบไม่สม่ำเสมอกัน ทำให้มันมีอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยม แต่ก็มีความนุ่มนวลอยู่ในตัวครับ ให้แรงม้าสูงสุด เจ็ดสิบสามจุดสี่ พี เอส และแรงบิดสูงสุด หกสิบเจ็ด นิวตันเมตรครับ น้ำหนักตัวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กิโลกรัม ความจุถังน้ำมัน สิบสาม ลิตร ยางหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ยางหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบทับห้าสิบห้า ล้อขอบ สิบเจ็ด นิ้วทั้งคู่ ตัวรถจะมาพร้อมกับท่อไอเสียที่มีฝาครอบห่อหุ้มอยู่ด้านนอก แฮนด์บาร์สีดำ ชุดสวิตช์ไฟใหม่ครับ หน้าจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี ดิจิตอลนะครับ ระบบไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ระบบกันสะเทือนหน้าแบบ telescopic ส่วนระบบกันสะเทือนหลังแบบ monoshock มีให้เลือกด้วยกัน สาม สี คือ สีดำ สีขาว และสีเงิน ส่วนประเทศไทยเราคาดว่าจะมีการเปิดตัวอีกไม่นานหลังจากนี้ครับ
สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส